ครับวันนี้ก็จะให้ดูหลวงพ่อเงิน แบบเนื้อดูง่ายๆสักองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ วิธีการดูเนื้อหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ดูความ เกิดสนิมของ ทองคำในเนื้อนะครับ นะ จะเห็นว่ามีสีแดงๆอยู่ในเนื้อนะครับนี่ก็คือสนิมทองคำนะครับ แล้วก็มีจุดไหนที่มีสนิมแดงๆอยู่ในเนื้อนั้น ส่วนใหญ่แล้ว ที่ผิวก็จะมีสนิมแดงๆอยู่ที่ผิวด้วยนะครับแล้วก็ สนิมที่เหลือนอกจากแดงแล้วก็ยังมีสีดำสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ คือสนิมข้างนอกสี่สีนะฮะและสนิมข้างในก็จะมีสี่สีด้วยก็คือ สีทอง สีส้มสีแสดแล้วก็สีแดงนะครับจริงๆแบ่งได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ผมแบ่งหยาบๆเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจก็คือแบ่งข้างในเป็นสี่สีซะ แต่ข้างนอกในสี่สีแน่นอนเพราะว่าเกิดจาก โลหะสี่ชนิดนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยเกิดจากโลหะชนิดเดียวคือทองคำ ที่ไล่โทนสีจากสีทองเข้ามาสีแดงจะแบ่งเป็นกี่สีก็ได้อันนั้นไม่มีข้อจำกัดครับ เพราะว่า เป็นเฉดโทนสีที่ต่อเนื่องกันนะ แต่ว่าผมแบ่งเป็นสีเพื่อง่ายต่อการจำเท่านั้นเองครับ ลองให้ดูด้านหลังนะครับ จะเห็นว่า ชัดเจนมากนะครับอันนี้มีสนิมทองคำนะครับ ทองคำสีแดงอยู่ข้างนอกนะครับ เราส่องไฟจี้ลงไปเลยครับว่าใต้สนิมทองคำสีแดงข้างนอกเนี่ย ต้องมีสนิมทองคำสีแดงสดอยู่ข้างในนะครับ สนิมสีแดงข้างนอกจะดูทึมๆกว่าสีแดงข้างในหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วนอกจากสีแดงข้างใน ไล่ลงไปอีกก็จะเป็นสีแสดๆส้มๆแล้วก็เหลืองๆตามลำดับครับเหลืองเหลืองทองนะครับไม่ใช่เหลืองทองเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยคือลักษณะการดูแบบดูง่ายๆเลยครับไม่ก็ไม่มีสับสนนะแล้วในกรณีนี้เมื่อดูเป็นแล้วก็สามารถจะใช้ในการดู พระรูปหล่อเนื้อ ทองผสมนะ เนื้อทองคำ เนื้อทองเหลืองที่มีทองคำและเงินผสมอยู่ด้วย ซึ่งกลายเป็นโลหะสี่ชนิดจะเหมือนกันหมดครับ ทุกเนื้อเหมือนกันหมดทุกทุก ทุก ทุกแหล่ง เหมือนกันหมดเพียงแต่สัดส่วนอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินหลวงปู่สุข หลวงปู่บุญอะไรก็แล้วแต่นะจะเข้าหลักเดียวกันหมดเลยนะครับลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะมีความสุขอยู่ในเนื้อ แล้วก็มีสีความสุขของทองคำนะฮะเห็นไหมฮะ สีทองคำอยู่ในเนื้อแล้วไล่โทนสีทุกจุดนะฮะเมื่อใช้กล้อง ไฟทางเดียวส่องไปจะมองเห็นเป็นสีต่างๆครบทั้งหมดสี่สีเลยครับ แล้วความข้างนอกก็จะมีสี่สีด้วย เป็นแปดสีครับ นะนี่ครับ เนี่ยฮะ จุดแถวๆนี้ครับ ถ้าใช้กล้องไฟ ทางเดียวส่องลงไปนะฮะจะมองเห็นสนิมทองคำอย่างน้อยสี่สีนะครับ แล้วก็ข้างนอกอีกสี่สีอย่างนี้นะครับ แดงดำ ขาวเขียวนะครับ นะครับไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามทั้งองค์แต่ไม่ใช่เสมอริบนะครับ จะเป็นไม่แน่นอนตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับจะเป็นลายพร้อยไปหมดเลยเนี่ยฮะลายพร้อยแบบนี้นะครับถ้าเสมอริบคือน่าจะทำสีมาครับ ครับนี่ก็ดูง่ายๆแบบนี้แหละครับพวกกลุ่มทองผสม ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงิน นะครับ หลวงปู่บุญ หลวงปู่ทวดหรือรุ่นหลังๆหลวงพ่อพรหมอะไรพวกนี้ใช้หลักการเดียวกันหมดครับ ดูสนิมทองคำในเนื้อนะครับ สีสีแล้วก็สนิม ทองเงินสังกะสีทองแดงข้างนอกอีกสีสี แค่นี้จบครับ พระเก๊พระอ่านฝีมือ ใช้วิธีแต่งผิวมาเท่านั้นเองครับ ไม่มีครับสนิมแปดชั้นไม่มีเลยครับ ลองดูนะครับ